เดินกินน้ำ ในลำห้วยเนาะตามธรรมชาติเพื่อนช่วงเย็นเนาะ เดินกลับเข้าคอกก็ต้องผ่านตรงนี้ก่อน เป็นวัวฝูงใหญ่เดินไปถึงไกลแล้วเพื่อนแถวยาวไปไกลแล้วตอนนี้ แต่ยังไม่หมดเนาะยังยาวอยู่ เป็นบรรยากาศตอนเย็นครับเพื่อนๆ FC ตอนนี้ เราก็มาอยู่ที่สะพานอีกแล้วตรงนี้ เป็นทางผ่านเนาะเป็นสะพานตรงนี้วัวกำลังเดินข้ามถนนเพื่อน รถกำลังวิ่งมาเนาะตอนนี้ รถก็กำลังวิ่งมาตอนนี้เยอะช่วงเย็นคนเลิกงานรถก็วิ่งเยอะเนาะเพื่อน รถไม่ชะลอเลยขนาดเห็นคนยืนอยู่เยอะแยะเลยรถยังวิ่งเร็วเหมือนเดิมนั่นเพื่อน ปกติเห็นคนก็ อาจจะค่อยๆเดินก็ค่อยๆวิ่งนะรถไม่ใช่ค่อยๆเดิน <laughs> ค่อยๆขับเนาะ ยังขับเร็วเหมือนเดิมเพื่อนไม่ยอมชะลอรถเลยปกติเห็นคนยืนอยู่เยอะน่าจะชะลอรถบ้างนิดหน่อยๆเนาะ นี่วัวกำลังขึ้นมาแล้วเพื่อน วัวก็กำลังเดินขึ้นมาแล้วตอนนี้ ขึ้นสะพานแล้วตอนนี้บางส่วนก็ลงไปในน้ำเพื่อนเดินลอดใต้สะพานเนาะเขาหิวกินน้ำเนาะ ตัวที่ไม่หิวกินน้ำก็เดินบนสะพานเพื่อนข้ามบนสะพานเนาะ ใต้สะพานเดินลอดไปฝั่งนู้นก็มีเนาะตัวที่หิวน้ำ จะลงไปกินน้ำ แต่ตัวที่ไม่หิวน้ำก็เดินบนสะพานเนาะ เดี๋ยวเราเดินตามไปนิดนึงก่อน
กลับมาพอดีเลย เจอกันที่สะพานเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอาเบอาเบ อาเบอา เบอาเบอาเบ เบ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 
เยอะมากเลยเพื่อนกำลังเดิน อ้อมรอบสะพานไปแล้วตอนนี้ข้ามไปแล้วไปรอบลำห้วยแล้วตอนนี้ไปรอบห้วยแล้ว เยอะมากเลยบรรยากาศตอนเย็นเนาะ คอกก็จะอยู่ริมห้วยเพื่อน ริมห้วยสาธารณะเนาะตรงนี้ ตอนนี้ก็ บางตัวก็เดินลอดใต้สะพานเนาะหากินน้ำในลำห้วยเพื่อน เดินขึ้นไปแล้วนี่เยอะมากเลยโอ้โห ชมธรรมชาติเพื่อนนี่ฝูงวัวเดินกินหญ้าเดินกินน้ำใต้ ในลำห้วยเนาะตามธรรมชาติเพื่อนนี่ช่วงเย็นเนาะ เดินกลับเข้าคอกก็ต้องผ่านตรงนี้ก่อน เป็นวัวฝูงใหญ่เดินไปถึงไกลแล้วเพื่อนแถวยาวไปไกลแล้วตอนนี้แต่ยังไม่หมดเนาะยังยาวอยู่เป็นแถวยาวอยู่ตอนนี้เยอะอยู่ โอ้ นั่นขึ้นแล้วขึ้นฝั่งแล้วเริ่มขึ้นฝั่งแล้ว ขึ้นฝั่งแล้ว เอ้ยได้ไปได้ไป ไม่ขึ้นนะยังขึ้นไม่หมด ใจเย็นไม่ไปเลย <laughs> โอ้เจ้าของได้ไปก่อนแล้ววัวยังไม่ไป เจ้าของหิวข้าวแล้วจะรีบไปโอ้จะลงมาคืนอีกรอบหนึ่ง <laughs> นั่น โอ้ เร็วๆรถมาเร็ว ไปแล้วเดินไปแล้วเพื่อนโอ้เต็มรอบริมถนนเลยริมทาง มีทางรอบด้วย ไปหาคอกฝั่งนู้นเพื่อน โอ้แถวยาวเลยมองไม่เห็นหรือเปล่าเนาะกล้องนี่ ไกลแล้วเพื่อนเดินไปไกลแล้วมองไม่ถึงเนาะ โอ้ยแถวยาวมากเพื่อน หยุดวัวยังหยุด หยุดหายใจก่อน <laughs> อากาศร้อนเดินเร็ว ต้องหยุดก่อนนิดหน่อย ไปแล้วเพื่อน อีกตัวหนึ่งไม่ยอมขึ้นไป เดี๋ยวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ใหญ่ตัวอยู่หลังบ้านกดบันทึกก็เมียน <laughs> เฟลกเตา ผ้าไทยทำไมอยู่นั่นนี่ เพราะแต่กล้องตู้เจียก็เมียน
โคยูเลียเลย
บ้าน
คลิก
ตัวทมหลังดอบอ๋อง
ชอบเต้า ยูเลียเด็ก เบอร์พลมยัง
อันนั้นนี่นอกจากเธอ เอาพุ่ง